สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสแต่ขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะค้นคว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ อี พี หกร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ อยู่กับ EA JAS แล้วก็ BTS นะครับ แล้วก็ AAV เนาะอาทิตย์นี้มีโมโนด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ย อี พี ที่หกร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ มี Forex นะครับผมนะ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ อี พี ที่หก หกร้อยเก้าสิบสอง เนี่ย มี Pro N นะครับ Beyond นะครับ มี Mono อ่า แล้วก็ Graph นะครับ แล้วก็ อี พี ก่อนหน้านะครับ อ่า Hana เค ซี อี ซี พี โอ แล้วก็ ไอ บี แอล นะครับ นะ ฝากติดตามด้วยนะครับผม นะ อ่า เรามาเริ่มกันที่ EA นะครับผม EA อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ผมมองว่า เฮ้ย มันน่าจะเจอซับแรงขายบ้างแหละนะครับ มันขึ้นมาเยอะแล้ว และอีกอย่างหนึ่ง RSI ของเขาเนี่ย เด้งขึ้นไปได้แถว แปดสิบสองจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ Super Overbought แล้วนะครับ ถ้ามันเลย แปดสิบ ขึ้นไปเนี่ยนะครับ แล้วราคาของเขาก็เหมือนจะเป็นอย่างที่เราได้คาดการไว้ จนกระทั่งวันพุธ แล้วก็วันนี้วันพฤหัส วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยคือวันพฤหัสนะ มันเหลืออีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะ วันศุกร์นะครับ เหมือน EA จะงัดขึ้นมาได้อีกนะครับผม แต่รอบนี้นะ ผมแทงเลยว่างัดขึ้นมานะครับ สังเกตตรง RSI ตรงนี้นะ ดูตรงเมาส์ผมนะเนี่ย ที่กำลังวงอยู่ ก็คือยอดนี้นะครับ อ่า แล้วเขามีโอกาสจะเด้งขึ้นไป มาชนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ตรงนี้นะครับ แต่นะครับ แต่ผมคาดคะเนคาดการณ์ไว้เลยว่า RSI ของเขาเนี่ย จะไม่ทำ ไฮใหม่ เหมือนราคา RSI เนี่ยจะย่อลงนะครับผม จนเกิดสภาวะ Bearish Divergence นะครับ เนี่ยดูตรงเมาส์ผมนะเนี่ย สัญญาณมันจับได้แบบนี้เนี่ย ราคาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ RSI High เนี่ยมันย่อลง อันนี้คือ Bearish Divergence ถึงตอนนั้นแล้วเนี่ย เขาก็น่าจะรินของออก ได้มาสัก ระดับหนึ่งแล้วนะครับผมในการเล่นรอบนี้สำหรับ EA นะครับ ชนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วผ่านเลยเนี่ย ในสถานการณ์ที่ RSI เนี่ยอยู่ในสถานะ Overbought แบบนี้ ใน Time Frame Day ด้วยนะ มันค่อนข้างที่จะยาก ผมมองว่า RSI ลอยขึ้นมาสูงขนาดนี้เนี่ย ชนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ได้นี่เก่งนะ แต่ไม่น่าผ่าน ชนแล้วมีเซลงมาแน่นอน ถึงจังหวะนั้นแล้วเนี่ย เราค่อยหาจังหวะดักเก็บกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังย้ำแบบนี้อยู่สำหรับ EA ก็คือ Wait and See รอจังหวะใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าผีผามเข้าตอนนี้ก็คือมันมันปลายรอบแล้ว มันได้ไม่คุ้มเสียหรอกนะครับ อืม Wait and See นะ เหมือนเดิมนะครับสำหรับ EA นะครับผม อ่า ทีนี้มาที่ JAS นะครับผม JAS ดูซิว่า JAS เนี่ยข่าวมันจะออกมาเหมือนโมโนไหมโอ้ไม่มีข่าวให้ดูซะด้วย <laughs> อ่ะ ก็คือโมโนเนี่ยมันมันมีข่าวออกมาก็คือ เขา ประกาศออกมาเลยว่ายอดอ่าสมัครดูแพ็กเกจพรีเมียร์พรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับผมมันได้ไม่ตามเป้านะครับ แล้วข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ย ก็คืออ่า จุดคุ้มทุนของเขาอ่ะ มันอยู่ประมาณสักล้านเจ็ด subscribe แต่ตอนเนี้ยตอนที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันอยู่แถวๆหนึ่งล้าน subscribe นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันยังไม่ถึงจุดคุ้มทุนแน่นอนนะครับผม เราต้องลุ้นต่อนะครับ หลังจากนี้ไปถึงช่วงปีใหม่ ยอด Subscribe เนี่ยมันจะกลับมาไหมนะครับ กลับมาเกินจุดคุ้มทุนแล้วก็ทำ New High อ่าอ่าไม่ใช่สิ อ่าทำสามารถทำกำไรได้หรือเปล่านะครับผมนะ ในฤดูกาลนี้นะครับสำหรับ JAS ดูจากกราฟนะครับผม Cup and Handle เนี่ย เราก็ยังคงมองอย่างนั้นอยู่นะครับผมแต่ Handle มันมันลงมาลึกจังเลย <laughs> นะ อ่า ต้องดูต้องดูต้องดูต่อนะครับ คือผมชอบไอ้นี่แท่งนี้ ไอ้ว่าวันนี้คือวันพฤหัสนะที่เราคุยกันอยู่เนี่ยนะครับ ผมชอบแท่งนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลบอันนี้ออกก่อน อ่ะซูมเข้ามา อ่าสำหรับ JAS นะ ผมผมเห็นแท่งนี้วันพุธเนี่ยผมยิ้มเลยนะครับอ่ะแท่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่า bullish engulfing นะครับแท่งข้างหน้าเนี่ยเป็นสีแดงในในขณะที่มันกำลังเป็นขาลงนะอันนี้คือเงื่อนไขของเขาแล้วแท่งที่สองเนี่ยสามารถกลืนทั้งด้านล่างและก็ด้านบนของแท่งข้างหน้านะครับอันนี้คือ bullish engulfing และแท่งต่อมาเป็นโดจิสีเขียวจบเลยผมมองว่าวันศุกร์นี้ก็น่าจะเห็นแล้วแหละว่าสามารถขึ้นไปยืนอยู่บนหนึ่งบาทห้าสิบตังค์ได้นะครับผมคิดว่าเขาน่าจะขึ้นไปยืนบนหนึ่งบาทห้าสิบตังค์ได้นะเรายังอยู่ในสถานะเปิดออเดอร์อยู่นะก็คือเราเปิดอยู่บนหนึ่งบาทห้าสิบนี่แหละแต่เราจะมาตัดขาดทุนแถวหนึ่งบาทสามสิบเจ็ดเขาก็ยังลงมาไม่ถึงหรอกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้ตัดขาดทุนอะไรแล้วผมก็มั่นใจเหลือเกินว่าวันศุกร์พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันสำหรับอาทิตย์นี้ที่เหลือเนี่ยเขาน่าจะขึ้นมายืนอยู่บนหนึ่งบาทห้าสิบได้ถ้าขึ้นมายืนหนึ่งบาทห้าสิบได้ก็นั่นแหละครับครับแอทเฮนโดแน่นอนนะครับอันนี้ก็ถ้วยอันนี้ก็หูจับแต่ต้องขยายหูจับมานิดหนึ่งนะครับอ่าสลับ JAS แสดงว่ามันเริ่มมีข่าวดีอะไรบ้างไม่มากก็น้อยนะครับนะอ่าอาจจะแบบเขาแบบไปปิดแบบเว็บช่องทางธรรมชาติในการดูบอลเนี่ยทิ้งนะครับเว็บเถื่อนทิ้งแล้วเขาบล็อกบล็อกบล็อกแล้วคนที่แบบตั้งใจอยากดูบอลแล้วไม่อยากให้มันสะดุดนะเขาอาจจะกลับใจเนี่ยมาซื้อแพ็กเกจดูบอลพรีเมียร์ลีกเพิ่มขึ้นเป็นกอบเป็นกำก็เป็นได้นะครับอ่าใครจะไปรู้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น JAS ยังอยู่ในเส้นทางอ่าทำกำไรต่อนะครับนะอ่าส่วนโมโนนะครับเข้าไปดูในคลิปเองนะครับอืม <laughs> ไม่บอกด้วย <laughs> อ่าต่อไปนะครับ BTS นะครับผม BTS BTS อืม มีข่าวอะไรไหม ก็คือ เขา เขายังทำโลใหม่ เรื่อยๆ คือล่าสุดเนี่ยเราโดนมาแล้ว ลบ สองจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ แล้วก็ยังรอให้เขากลับขึ้นมาได้แถว สามบาทสี่สิบ ตังค์เพื่อที่จะเปิดออเดอร์ไม้สอง แต่เขาก็ยังไม่ขึ้นมา อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ลงต่อ นะครับ อืม ตัวรถไฟฟ้า สี่สิบ บาท
ตกผลึกเทคนิคลับเทพแท่งเทียนอ่ะหนังสือเล่มนี้ผมไปเจอมานะฮะมันจะเป็นสไตล์แบบอ่าการหาจุดเข้าการหาจุดออกนะครับผมโดยการดู pattern ของแท่งเทียนนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปเล่น Forex ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นค่าเงินแล้วก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับหุ้นได้ด้วยนะครับอันนี้เขาก็จะให้ดูในอ่า time frame day time frame ชั่วโมงนะครับเราก็สามารถเอาไป adapt ใช้ได้หมดเลยนะครับผมคือ feel มันจะเป็นประมาณแบบดูหน้างานเลยนะครับผมเปิดชาร์ตแล้วก็ดูแท่งเทียนนะครับต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นประโยชน์มากแล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับผมอ่าผมทิ้งลิงก์ด้านล่างคลิปแล้วเรียบร้อยนะครับผม
โอ้ทำไมมันทิ้งดิ่งลงมา แต่ที่จริง BTS เนี่ย คือ อ่าเพื่อนๆน่าจะเห็นข่าวกันแหละ สองสามวันมาเนี่ย ก็คือข่าวแผ่นดินมัน แผ่นดินมันทรุดตัวลงเนาะ แต่ BTS เนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ กับที่ถนนมันมันทรุดตัว แต่ว่าแท่งแดงเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันเกิดมาจากอะไรนะครับ ตกใจหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ นะ อ่า อ่ะเอาเป็นว่า BTS ก็ยังคงแผนเดิมนะครับ ก็คือรอเข้าไม้สองอยู่ที่ สามจุดสี่ศูนย์ เนาะ รอให้เขาขึ้นมายืน สามจุดสี่ศูนย์ ได้ก่อน แล้วเราจะเข้าออเดอร์เพิ่ม แล้วก็มาตัดขาดทุนที่เดิมนี่แหละนะครับ สามบาทสามสิบ เนาะ แล้วก็รอ take profit แถวๆสามบาทเก้าสิบแปด ตังค์ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้คุณต้องขึ้นมายืน สามบาทสี่สิบ ก่อนนะครับ BTS เนาะ อ่ะตัวต่อไป AAV อืม
อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมก็มีหนังสือมาแนะนำนะครับผมอ่าเล่มที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นหนังสือที่ผมอ่านจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับกราฟ pattern การนับคลื่น Elliott Wave Small X Wave Large X Wave ที่ผมเปิดกราฟแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆบ่อยๆหรือแม้จะเป็นหนังสือที่เอาไว้ดูพื้นฐานสำหรับหุ้นตัวไหนพื้นฐานดีพื้นฐานไม่ดีดู ดี อี ยังไง ดูงบกระแสเงินสดยังไง Price Book Value แบบไหนมันดีไม่ดีนะครับผมนะ การลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในความรู้นะครับผมอ่ะลิงก์ด้านล่างเนื้อหาผมแปะลิงก์ทิ้งไว้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกอ่านกันได้นะครับ
AAV ก็คือเข้าออเดอร์ไว้แหละ คือเรามองเขาเนี่ยทำ double bottom bottom ที่หนึ่ง เด้งขึ้นไปจุด support ที่หนึ่ง ย่อลงมา bottom ที่สอง เพราะฉะนั้นเขาต้องวิ่งขึ้นไปหาจุด support ที่สองแน่นอน แถวๆสามบาทสามสิบตังค์นะครับ พื้นที่กำไรทำกำไรเราเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่สมมติว่าผิดทางเราก็ขาดทุนอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัจจุบันเนี่ยบวกอยู่นิดนึง เราเปิดเนี่ยเปิดอยู่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบหกตังค์ ตอนนี้อยู่ที่ราคาอยู่ที่หนึ่งบาทยี่สิบแปดตังค์ บวกนิดนึง มีบางจังหวะนี่ขึ้นไปได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เนี่ย บางจังหวะขึ้นไปได้ตั้ง สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เออ เอา รอก่อน เราไม่เอา สิบสามเปอร์เซ็นต์ มันน้อยไปนะครับ <laughs> อ่า อย่างน้อยๆก็มา take profit แถวๆ อ่า บาทเก้าสิบเก้าตังค์ สองบาทก็ยังดีเนาะ ก็ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ ใช่ไหมล่ะ อืม อาจจะแบ่งออกก็ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองบาทห้าสิบสอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทเก้าสิบแปด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามบาทสามสิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เอาแบบนี้ก็ได้นะครับ นะ สำหรับ AAV ตัวนี้ยังคงอยู่ในเกมอยู่นะฮะ ยังไม่มีอะไร ผิดแปลกแหวกแนวไปจากเดิมเลย ก็คือ ตั้งแต่เราเข้าออเดอร์เนี่ย เขาก็ยังคงอยู่ในสถานะ sideway ออกข้าง ไม่ได้ไปไหนนะครับ มีบางจังหวะที่เราทำกำไร สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ อย่างที่วัดให้ดูเมื่อสักครู่นี่แหละ แต่นั้นมันไม่ใช่ target ที่เราตั้งเป้าไว้อยู่แล้วนะครับ อืม เราก็ ถือต่อนะครับ สำหรับ AAV ยังคงอยู่ในแผนนะครับ อ่า สำหรับอาทิตย์นี้ก็ยังคงอยู่ในแผนอยู่มาอัปเดตนะครับ ให้เพื่อนๆที่แบบตามเซตนี้ชุดนี้กันเนี่ย อ่า อย่างต่อเนื่องนะครับ เนาะ อ่า ครบ สี่ ตัวนะครับผม ก็ EA JAS BTS แล้วก็ AAV นะครับผม ใน อี พี ที่ หกร้อยเก้าสิบสี่ อ่ะ สิ่งที่ผมพูดคุยแล้วก็นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น สี่ ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวีดัส สวัสดีครับ